ข่าวเศร้าในวงการลูกทุ่งเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีการสูญเสียคุณนพพร เมืองสุพรรณเจ้าของเพลงคิดถึงจังเลย ที่เคยโด่งดังในอดีต เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบค่ะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยพ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน
มีรายงานว่านพพร เมืองสุพรรณเสียชีวิตเมื่อช่วงเวลาประมาณตี 4:15 นาทีนะคะ ของวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาในวัย 74 ปี ด้วยโรคพาร์กินสันและเบาหวานที่บ้านในจังหวัดอ่างทองค่ะสำหรับพิธีฌาปนกิจนั้นจะมีขึ้นที่วัด2เขตสามัคคี ลาดตาล ตำบลดอนมะสัง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้ นพพร เมืองสุพรรณเข้าวงการตั้งแต่ปี 2515 เป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังมาก และมีผลงานเพลงกว่า 30 ชุด โดยเฉพาะเพลงคิดถึงจังเลย ซึ่งก็เป็นที่รู้จักจากแฟนเพลงลูกทุ่งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เพราะถูกทำออกมาหลายเวอร์ชั่น แต่ต่อมาประมาณปี 2537 นพพรเริ่มมีอาการป่วยจากโรคพาร์กินสัน ทำให้ต้องหยุดร้องเพลงช่วงที่เขาป่วยที่จังหวัดอ่างทองนะคะ สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย รวมถึงพระเอกนักบุญบินบรรลือฤทธิ์ก็เข้าไปช่วยดูแลและมอบเงินช่วยเหลือที่บ้านพักจังหวัดอ่างทอง ซึ่งญาติๆนั้นก็กำลังดูแลเขาอยู่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ